หนึ่ง ยุงบินด้วยความเร็ว ห้า ไมล์ต่อชั่วโมง สอง ผีเสื้อบินด้วยความเร็ว ยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง สาม เส้นผมคนรับน้ำหนักได้ สาม กิโลกรัม สี่ เสียงกรนที่ดังที่สุดดังถึง แปดสิบเจ็ดจุดห้า เดซิเบล ห้า พอลแมคคาทีเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลง Happy Birthday ถ้าจะนำมาออกรายการต้องซื้อลิขสิทธิ์ก่อน หก เหรียญทองโอลิมปิกต้องมีแร่เงินผสมอยู่ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด หอเอนเมืองปิซาเอนไปทางใต้ แปด กษัตริย์หลุยที่ สิบสี่ อาบน้ำทั้งหมด สาม ครั้งในชีวิต เก้า ฮิตเลอร์แสกผมข้างซ้าย สิบ ผู้หญิงที่เกาะฮาวายที่ทัดดอกไม้ที่หูข้างซ้าย แสดงว่ามีเจ้าของแล้ว สิบเอ็ด เราไม่สามารถฆ่าตัวตายด้วยการกลั้นหายใจได้ สิบสอง ผู้หญิง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบใส่กางเกงใน สิบสาม ฮิปโปผายลมทางปาก สิบสี่ ประเทศซาอุดีอาระเบียไม่มีแม่น้ำ สิบห้า กังหันทั้งโลกหมุนทวนเข็มนาฬิกา ยกเว้นที่ไอร์แลนด์ สิบหก เด็กนักเรียนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปในบังคลาเทศจะถูกจับเข้าคุก ห้า โกงข้อสอบ สิบเจ็ด ปลาที่อาศัยในน้ำลึกเกิน แปดร้อย เมตรจะไม่มีตา สิบแปด ผมคนเราจะร่วงประมาณ สองร้อย เส้นต่อวัน สิบเก้า ตัวโอ เป็นสัตว์ที่เก่าแก่ที่สุดในอังกฤษ ยี่สิบ คนพูดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คำต่อนาที ยี่สิบเอ็ด ฝ่ามือและฝ่าเท้าของคนเราไม่สามารถไม่ได้ ยี่สิบสอง เน้นชอบช่วยตัวเอง ยี่สิบสาม ถ้าปลาไหลไฟฟ้าอยู่ในน้ำเค็ม จะถูกช็อตตาย ยี่สิบสี่ ขั้นบันไดในไทยจะเป็นเลขคี่ ยี่สิบห้า เจ้าฟ้าชายชาวชอบสะสมฝาโถส้วม ยี่สิบหก คนมีโอกาสตายจากผึ้งต่อยมากกว่างูกัด ยี่สิบเจ็ด ประเทศวาติกันมีประชากรประมาณ หนึ่งพัน คน ยี่สิบแปด เมื่อคุณจามหัวใจคุณจะหยุดเต้นเสี้ยววินาที ยี่สิบเก้า มันเป็นไปมาได้อะครับ ถ้าคุณจะจามโดยไม่หลับตา สามสิบ เดิมโคคาโคล่าเป็นสีเขียว สามสิบเอ็ด ชื่อที่โหลที่สุดในโลกคือโมฮัมเหม็ด สามสิบสอง กล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายคือลิ้น สามสิบสาม แต่ละโพหลังไพ่แสดงถึงกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่จากประวัติศาสตร์ โพดำกษัตริย์เดวิด ดอกจิกอเล็กซานเดอร์มหาราช โพหัวใจชาวเลอมันข้าวหลามตัดจูเลียต ซีซ่า สามสิบสี่ อนุสาวรีย์ของใครสักคนที่อยู่บนหลังม้า และมายกสองขาขึ้นบนอากาศ แปลว่าคนนั้นตายในสงคราม สามสิบห้า ถ้ามายกขาข้าเดียว แปลว่าเขาบาดเจ็บในสงครามและตายจากการบาดเจ็บนั้น สามสิบหก ถ้าทั้งสี่ขาของม้าอยู่บนพื้น แสดงว่าตายโดยธรรมชาติ สามสิบเจ็ด ใน สี่พัน ปีที่ผ่านมาไม่มีสัตว์ชนิดใหม่ๆที่ถูกทำให้เชื่อง สามสิบแปด เชคสเปียร์เป็นคนคิดค้นคำว่า assassination การลอบฆ่า และบัมชนกระทบ สามสิบเก้า หัวใจมนุษย์สร้างความดันเพียงพอที่จะปั๊มเลือดออกจากร่างกายไป สามสิบฟุต สี่สิบ หนูสามารถสืบพันธุ์ได้เร็วมากใน สิบแปด เดือนหนูสองตัวจะสามารถมีทายาทมากกว่าล้านตัว สี่สิบเอ็ด การใส่หูฟังแค่ชั่วโมงเดียวทำให้แบคทีเรียในหูเพิ่มขึ้น เจ็ดร้อย เท่าตัว สี่สิบสอง ลิปสติกส่วนใหญ่มีส่วนประกอบของเกล็ดปลา สี่สิบสาม เหมือนกับลายนิ้วมือ ลายลิ้นทุกคนต่างกัน สี่สิบสี่ นิตยสารไทม์ได้ยกย่องให้คอมพิวเตอร์เป็นบุคคลแห่งปีในปี ศ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปดสอง สี่สิบห้า สถิติจูบนานที่สุดในโลกเป็นของหลุยซา แอลเมโดวาวัย สิบเก้า ปีกับแฟนหนุ่มริชแลงเลวัย ยี่สิบสอง ปีพวกเขาทำสถิติไว้ที่ สามสิบจุดห้าเก้าจุดสองเจ็ด ชั่วโมง สี่สิบหก ตอนที่ เอฟ สี่ ไปเปิดคอนเสิร์ตที่อินโดนีเซียทำให้เด็กนักเรียนเกือบ หนึ่งร้อย คนต้องเรียนซ้ำชั้นเพราะไม่ได้ไปลงทะเบียนเรียนเทอมสอง สี่สิบเจ็ด บริษัทผู้ผลิตยาสีฟันดาลี่เป็นเจ้าของเดียวกันกับที่ผลิตยาสีฟันคอลเกต สี่สิบแปด โดนัลด์ดักถูกแบนในประเทศฟินแลนด์เพราะมันไม่ได้สวมกางเกงใน สี่สิบเก้า ภาพยนตร์เรื่อง Notting Hill จ่ายค่าตัวจูเลียโรเบิร์ต สิบห้า ล้านเหรียญ หกร้อยหกสิบ ล้านบาท ในขณะที่พระเอกอย่างฮิวแกรนรับค่าตัวเพียงหนึ่ง ล้านเหรียญ สี่สิบห้า ล้านบาท ห้าสิบ หนังแอนิเมชันเรื่องเซาปาร์คได้รับการบันทึกลงในหนังสือกินเนสบุ๊กว่าเป็นหนังแอนิเมชันเรื่องยาวที่หยาบคายที่สุดในโลกสถิติบันทึกไว้ว่ามีการใช้คำหยาบ สามร้อยเก้าสิบเก้า คำ พฤติกรรมรุนแรง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง และแสดงท่าทางหยาบคาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครั้ง ห้าสิบเอ็ด ขนมทอดกรอบปลาปูไทยระบุว่าไม่มีส่วนผสมของเนื้อปู ห้าสิบสอง ในน้ำทะเล หนึ่งร้อย ตันจะมีทองคำอยู่ประมาณ สี่ กรัม ห้าสิบสาม จำนวนแถวของข้าวโพดในแต่ละฝักจะเป็นเลขคู่ ห้าสิบสี่ จิงโจ้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดเดียวที่เดินถอยหลังไม่ได้ ห้าสิบเจ็ด ยุงชอบเลือดเด็กมากกว่าเลือดผู้ใหญ่ ห้าสิบแปด แมงมุมทอดรสชาติเหมือนถั่ว ห้าสิบเก้า ฟันของแมลงสาบอยู่ในท้อง หกสิบ เม่นทุกตัวลอยน้ำ